Kiss Marry Kill กับฟิลเตอร์นี้นะคะ รอบนี้ดูได้ทั้งหน้าและนิสัยเลยนะคะ เปิดมาก็โทโมเอะเลยเธอผัวมาก คนนี้ต้อง marry เท่านั้น เดี๋ยวนะมันจะเป็น Kiss Marry Kill ใช่ไหมโอเค marry คนนี้ต้อง marry เลย นี่เนี่ยเลือกไปเร็วๆอุ้ยโซโล marry เลยเหรอ kiss แน่ๆ แต่ marry ก็ได้งั้นเอา marry marry ก่อน หูยชิกามารุหน้า marry นะ เพราะว่าเป็นคนฉลาดด้วยลูกน่าจะฉลาดดีนะคะ ลูกน่าจะฉลาดดี marry ก็ได้แต่ว่าให้ต่ำหน่อยไลเนอร์ kill เท่านั้น kill เท่านั้นที่ knock everything เฮ้ยเซบาสเตียน คนนี้ขอจุ๊บแล้วกันเพราะว่าไม่ถึงขั้นแต่ง อุ้ยคนนี้ก็ขอจุ๊บเพราะว่าเป็นนักเลงใช่ไหมขอแค่จุ๊บพอเพราะว่าสเปคชอบอยู่ อุ้ยอันนี้ไม่สเปคเลยอะไม่สเปคเลยขอ kill ได้ปะถึงแม้จะ kill ไม่ได้ก็ตาม ขอ kill แล้วกัน ถึงแม้จะ kill ไม่ได้ก็ตามนะอย่ามาว่ากันนะคะอืมเขาเป็นคนดีอะจุ๊บแล้วกันแต่อาจจะไม่แต่งเฮ้ยหรือแต่งดี เป็นคนดีนะก็ไม่เอาอะจุ๊บพอ อีดอกขอฆ่านะ killer คือน่ากลัวเกินอะจุ๊บยังไงอะจุ๊บหน้ากากเหรอไม่เอาค่ะโห จริงๆไม่ พอรวมนิสัยแล้วมันก็เท่ดีแต่มันขี้อยู่ได้อะฆ่ายามีดีปะวะจุ๊บไม่เอาจุ๊บก็ไม่อยาก แต่งก็ไม่เอาแล้วกัน kill แล้วกันอุ้ยอันนี้แต่งชอบอาจารย์นายสว่า ดูมีภูมิฐานดูฉลาดด้วยแล้วก็น่าสนใจสุดๆฉันขอแต่งนะคะ แต่ต่ำหน่อยอุ้ยอิตาจิ อยากแต่งอะเขาดูน่าจะเป็นพ่อที่ดีเป็นผัวที่ดี แต่งก็ดีนะ เก่งด้วย แต่งแล้วกันอุ้ยเออแต่งหรือจุ๊บแต่งแล้วกันอุ้ยโอ้ยชอบอ่ะแต่ง อุ๊ย อันนี้จุ๊บพอ อามินจุ๊บพอเฮ้ยน่ากลัว ค่ะ อุ๊ย อันนี้จุ๊บ หล่อเท่ อุ๊ย อันนี้แต่งหรือจุ๊บ จุ๊บก็ได้นะ น่ารักดี อีสัตว์ อันนี้คิว เกลียดมันค่ะ อุ๊ย อันนี้อยากแต่ง ชอบ ขอแต่ง อุ๊ย อันนี้จุ๊บพอ เพราะว่าดูเหมือนจะมีความ toxic ไม่น่าแต่งอะจุ๊บพอ แต่ไม่คิว อุ๊ย นี่ชอบอะกร้าวใจ แต่จุ๊บพอแล้วกัน เขาดู โอ๊ย ไม่ยังไม่ถึงขั้นแต่ง จุ๊บแล้วกัน แชงแต่งก็ได้นะ แต่งเลยเหรอ แต่งเลยเหรอวะ จุ๊บพอ อุ๊ยเบนิมารุขอแต่ง เท่มากอะเป็นคนมีการมีงานตำแหน่งสูงด้วยนะ เท่ด้วย เขาดูน่าจะรักเราอะถึงแม้เขาจะดูซึนๆ แต่งค่ะ เฮ้ยเนจิ ไม่อยากจุ๊บไม่อยากแต่งด้วยถึงแม้จะเป็นคนที่โอเคอะขอโทษได้ไหมอะเนจิ โอ้ยน่ากลัวไม่ชอบมาจากเรื่องอะไรไม่รู้ ไม่เอาค่ะโหดาบิ ขอจุ๊บเป็นบุญปากกูหน่อยแล้วกันนะ อุ้ยโดฟามิงโก้ถ้าให้เหลือแค่จุ๊บกับแต่งถึงแม้จะชอบมากอะแต่คงต้อง kill อะมันเปลืองที่คนดีๆที่อาจจะออกอะอุ้ยหรือมันยังเหลือเยอะอยู่ไม่ต้อง kill ใจแข็งอุ้ย จริงๆแต่งได้นะเนี่ยแต่ดูจะไม่รวย จุ๊บพอดีไหมวะ โคตรอุใครก็ดีนะเว้ยแต่จุ๊บพอแล้วกัน อุ้ยซันจิแต่ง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 ชอบมากชอบมากชอบมากถึงแม้เขาจะชอบผู้หญิงหลายคนแต่ เขาถ้าเขาแต่งกับฉันแล้วฉันเชื่อว่าเขาจะไม่นอกใจฉันแต่ง อุ้ยลาซายแต่งได้นะ โรคจิตดีตลกดีน่าจะมีความสุขเขาฉลาดด้วย ฉันไม่ติดนะหรือฉันจุบดีฉันแต่งแล้วกันฉันชอบอะแปลกปะแปลก อุ้ยน่าจืดเกินขอไม่แต่งงั้นต้องคิวน้องแล้วล่ะขอโทษซาอิ อุ้ยพี่แกโท แต่งเลยก็อาจจะน่ากลัวเกินเขาจะเห็นกูเป็นลิงไหมอะ จุบพอละกันเพราะอยากแต่งกับพี่โกโจมากกว่าหรือไม่ก็ให้เขาแต่งกันไปเองอุ้ยเอสแต่งได้เอสแต่งได้อย่ามาพูดโดนน้องโดนัทแถวนี้นะ อุ้ยซาโบอุ้ยแต่มันเหลือแต่งแค่คนเดียวเองอะ แต่ก็ต้องแต่งปะแล้วใครจะออกอีกสองอันน่ะ ซาโบแต่งได้นะเอาจริง หรือคิวดีวะ มึงกดดัน ถ้ากูคิว กูจะ play safe กูขอลองฆ่าซาโบก่อนได้ปะ ดีนะที่ฆ่าซาโบขอบคุณมาก ขอบคุณซาโบมากที่เปิดทางให้รอนะคะแต่งค่ะ และคนที่จะถูก kill คนสุดท้ายเอ้ยไอเซนถูก kill กู kill เขาไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ แต่แค่ต้องพยายามฆ่าเขาแล้วเราก็ตายทีหลังเองนะคะจบเฮ้ยเฮ้ยยังชั่วแต่เล่นมาสามรอบโกโจไม่ออกเลยอะโกโจไม่อยากมาแต่งมาจุ๊บอะไรกับฉันทั้งนั้นนะคะ งง